โอ้หมาน้อยหมาน้อยอยู่ในสุ่มกองไก่หมาน้อยอยู่ในสุ่มไก่ วันนี้นำอาหารที่คุณโยมกชพร ส่งมาให้หลวงปู่บอกว่าให้หลวงปู่เอามาให้น้องๆหมาวัดปงชาตัวนี้นะไม่ใช่ให้น้องๆหมาวัดกุเต้าวนาราม วันนี้มาวัดกุเต้าแล้วเนาะ ถวายให้กับหลวงพี่นะไว้ให้แต่ละหมาครับก็หลวงพี่ปันปอนให้ญาติโยมให้โยมครับ
พรเด้อญาติโยมเด้อ ยะถาวาริวหาปุรา ลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสโตสัพเพวเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัสตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวัมปิวาทนาเสสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาลุมติอนุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุขีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุขีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุขีภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ เอาหมาน้อยหมาน้อยเดี๋ยวรอกินข้าวลูกนะรอกินข้าวเนาะเดี๋ยวแกะอาหารให้กินลูกเนอะเดี๋ยวแกะให้กินนะครับ ตอนนี้รับทราบจากหลวงพี่ว่าหมาน้องแดงน้องแดงมีคนขอไปเลี้ยงแล้วเนาะคนขอไปเลี้ยงแล้ว ก็เลยจะมาชุดนี้ แล้วก็ไอ้หมาตัวขาพิการไปทางไหนไม่เห็นนะขาพิการ หลวงพี่หมาตัวขาพิการไปไหนแล้วครับ อ๋ออยู่ข้างหลังนู้นเนาะมาตัวขาพิการอยู่ข้างหลังนู้นครับ เอามากินข้าวกินข้าวกินข้าวหลุดออกมาแล้ว กินอาหารกินอาหารกันแล้วเดี๋ยวนอกๆด้วยข้างนอกด้วยข้างนอกกินเลยเดี๋ยวข้างนอกวางไปกองๆให้เขากิน วางไปกองๆให้กินเลยข้างนอกด้วยครับ
เด็กมันจะเล่นอย่างเดียวไม่กินข้าวกินน้ำเหรอ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น มาน้อยมาน้อยกินอาหารกันละ กินอาหารกันแล้วโอ้กินกันใหญ่เลย
หมามันหลายตัว
มาหลายตัวกินไปเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆครับ <laughs> ครับถ้าไม่ได้ทำหมันมันก็จะเกิดเรื่อยๆครับถ้าแม่ที่คลอดแล้วทำหมันเลยไม่รู้ไม่นี่แม่เขาแม่นี้ทำหมันได้ยังครับ
ฉีดยา
อ๋อฉีดยาคุมเหรอ ฉีดยาคุมถ้าฉีดมากๆไม่ดีนะครับอันตราย ครับ
ฉีดยาคุม
ฉีดยาคุมถ้าฉีดนานๆแม่หมามันจะ เป็นอันตรายต่อมันนั่น ต่อ มดลูกเขาครับ กินก่อนนะเดี๋ยวมาแล้วหมดแล้วเติมมาครับกินก่อนลูกกินก่อนเลยเด้อกินเลยกินเลยเดี๋ยวไปดูมีลูกหมาเกิดใหม่
ตายแล้ว
เอวไม่ตายไม่ตาย
ยัง ลูกหมาน้อยเกิดใหม่ ลูกหมาน้อยเกิดใหม่ 3 ตัว
ต้องปั๊มหัวใจให้มันนะตัวนั้นอ่ะ
อันนี้เหมียวน้อยหมาน้อยเกิดใหม่3กำลังเกิดได้กี่วันแล้วครับ หลวงพี่
ฮะเกิดได้ 3-4 วัน
เกิดได้กี่วัน 3 วันอยู่นะ3 วัน 4 วัน
เดี๋ยวอบอุ่น
โอ
มันมีความอ้บอุ่นจ้ะ มันเด้งอยู่
แม่ไม่ค่อยแข็งแม่มันไม่ค่อยกอกลูกลูกแม่กอกลูกดิลูก แม่กอกลูกดิเกิดมาใหม่เกิดใหม่
ตัวนั้นแข็งเลยนะ
เก็บเป็นยังละอ๋อมันเดี๋ยวถ้ามันอุ่นเดิมกะนี่ไม่ตัวละ
อบอุ่นแล้วจะแข็งแรงขึ้นมาครับ เกิดใหม่เกิดใหม่แม่นี่เกิดใหม่ครับแม่ใหม่ครับ แม่ใหม่เกิดใหม่ช่วงนั้นมาท้องอยู่ตอนนี้เกิดมาออกลูกแล้วเกิดลูกไปแล้ว
เดี๋ยวว่ากัน
นอนอยู่นี่เล็กเลยนอนเด้อ
เอ๊ะมัน
หมาน้อยกลับกันนะหมาน้อยเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะครับขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมกชพรนะขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับโอ้กินไปหมดเลยกินแป๊บเดียวกินหมดเลย โอ้2 กระสอบได้กินกี่วันเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวค่อยเอามาใหม่นะลูกนะ ไปแล้ว